สวัสดีครับ นี่ครับให้ชมนี่ครับ มีดหลวงพ่อเดิมครับ เป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมนะ นี่ครับ อันนี้ให้ชมรูปร่างหน้าตาของท่านก่อนเนี่ย นี่ฮะเก่ามากครับเนี่ยถึงยุคท่านฮะ เนี่ยได้มาเจ้าของบอกได้มาจากมือหลวงพ่อเดิมเลยครับ องค์เนี้ย นี่ครับ นี่ครับชัดเจนครับเนี่ยฮะ ครับ อ้าวเราเดี๋ยวดูข้างในก่อนดูข้างในแล้วก็เดี๋ยวจะชักให้ดูครับ อ้าวครับ อันนี้ดูตัวมีดครับ เนี่ยฮะดูครับ ลักษณะของตัวมีดนะนี่ครับ แห้งเหี่ยว ท่านดูฮะเนื้อหาท่านเนี่ยฮะ เก่ามากครับนะฮะเอาเดี๋ยวจะดูขยายที นี่ครับ ดูใกล้ๆกันเดี๋ยวขยายใกล้ลึกๆกันเนี่ยฮะ นี่ครับนั่นนะ นี่ท่านดูครับเนี่ยฮะ นี่ดูจากปลายลงมาครับเนี่ย วางกับพื้นดีกว่าครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยความเหี่ยวความกร่อนของเนื้อมีดครับเนี่ย ครับ เนี่ยฮะเก่ามากครับเนี่ยดูท่านชมอ่ะ เนี่ยฮะ ดูครับ นี่ดูครับด้ามเนี่ยฮะกร่อนเลยครับเนี่ยฮะเหี่ยวย่นไปหมดเลยครับเนี่ยฮะ ครับเอาดูอีกแถบนึงครับนี่ดูอีกแถบ ครับ นี่ครับ นี่นะสนิมกร่อนเลยครับนั่นฮะ ครับ เนี่ยฮะ มีดหลวงพ่อเดิมนะการตอกยันนะฮะต้องใช้ตอกครับไม่ใช่เขียนนะต้องใช้ตอก ท่านดูครับนี่ฮะ โลหะแห้งครับเก่า ดูไม้ที่ทำด้ามสิครับนั่นน่ะ เหี่ยวย่นเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับตัวจริงเสียงจริงเลยครับเนี่ยฮะ เจ้าของก็ให้มาดูเป็นวิทยาทานครับอ้าวเดี๋ยวเราดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งครับดูขนาดนี้ เนี่ยท่านดูด้านสันเนี่ย ธรรมชาติของมีดเนี่ย เนี่ย ท่านดูฮะเป็นมีดที่ตีนะ ลักษณะของสันเนี่ยจะไม่ตรง อาจจะบิดซ้ายบ้างบิดขวาบ้างลักษณะเขาเป็นอย่างนั้นนะฮะเนี่ยฮะ ดูสันท่านฮะนี่ครับ นี่ดูข้างท่านนะนี่ฮะดูยันดูอะไรต่างๆดูครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นมีดปากกาครับตอนนี้หายากมากครับ หายากมากครับอันนี้เจ้าของเขาได้มาจากมือหลวงพ่อเดิมเลยครับเนี่ยฮะ นี่ฮะ โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ให้ชม มีดหลวงพ่อเดิมเป็นขวัญตาฮะ หรือถือว่าเป็นวาสนาก็แล้วกันนะครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงครับผม สวัสดีครับ